สาม อืม อร่อยครับ อือหือ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผักโขมอบชีสกันนะคะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลย เมนูหลักก็คือผักโขม ชีส อ่า เนยนะคะ แล้วก็หอมใหญ่สับ กระเทียมสับ แล้วก็มีพริกไทยทั้งป่น แล้วก็เม็ด แล้วก็วิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็อูมามิ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือตัวนี้เราใช้เกลือชมพูนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเอาผักโขม ไปต้มก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะ แล้วก็ใส่ลงไป จนมันเปื่อยนะคะ แล้วเรามาดูวิธีต่อไปกันเลย พอเริ่มเดือดแล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็เอาไปแช่น้ำเย็นนะคะ
นี่นะคะพอเราล้างน้ำเสร็จเราก็หั่นผักโขมนะคะ หั่นประมาณนี้นี่ก็ใช้สามขีดเนาะ น่าจะได้ประมาณ สองถาดได้ หอมใหญ่เราก็หั่นให้ละเอียดนะคะอันนี้พ่อครัวหั่นให้ใหม่ กระเทียมก็สับให้ใหม่นะคะ
อันดับแรกใส่เนยไปนะคะ ให้เนยละลายนะคะ หลังจากนั้น ใส่กระเทียมลงไป วัตถุดิบอยู่นี่นะคะ หอมมากค่ะ ผัดกระเทียมกับเนยมันจะหอมเลย ผัดเนยกระเทียม ให้เริ่มหอมนะคะ เราผัดเนยกับกระเทียมให้มันเริ่มหอมนะคะ กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะคะ ผัดไปสักพักนะคะ หอมมากเลยค่ะท่านผู้ชม
หลังจากนั้นผักใส่ผักโขมไปนะคะใส่ผักโขมที่เราเตรียมไว้ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันง่ายๆค่ะเมนูนี้ หลังจากนั้นใส่หอมใหญ่ไปนะ สับให้ละเอียด คลุกเคล้าให้เข้ากันเช่นเคยค่ะ ใส่วิปปิ้งครีมไปนะคะ พอประมาณ
เราใส่ เราใช้เกลือชมพูนะคะ บ้านนี้ใช้เกลือชมพู แล้วก็อูนามิ อูนามิเราก็ไม่ใช้แบบว่าผงชูรสนะคะ ไม่มีส่วนผสมของผงชูรส เพื่อสุขภาพ แล้วก็พริกไทย พริกไทยเราจะทำ ค่ะ เราจะป่นแบบนี้เลยนะคะ นี่ใส่ไปแบบนี้เลย พ่อครัวของเรา กลิ่นจะหอมใส่พริกไทยไปแล้วบดแบบนี้เลย พริกไทยเม็ดบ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 ด เดี๋ยวเราอาจจะใส่พริกไทยป่นไปด้วยไหมคะ ไม่ใส่ อันนี้มันจะหอมกว่านะ ตัวนี้มันจะหอม
เราใส่วิปปิ้งครีมรอบสองนะคะให้มันนัวๆสูตรนี้เรายังไม่ใส่แป้งข้าวโพดนะคะเราจะดูว่ามันจะเป็นยังไง ใส่วิปปิ้งครีมรอบสอง
นี่นะคะ คนให้เริ่มนัวนะคะ เราก็ชิมถ้าได้ตามต้องการแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมใส่ถาดนะคะ ชิมตามความต้องการเลย ใครชอบจืดชอบเค็ม ชอบรสไหน ปรุงรสเอาเลยนะคะ
เราลองมาดูว่ามันจะได้ประมาณกี่ถาด สูตรนี้เอาไปทำขายได้นะ เสร็จแล้วนะคะเราก็โรยชีสลงไปเลย น่ากินมากเราใช้มอสซาเรลล่าชีสนะคะ เราจะใส่ให้หมดเลย นี่เราจะไปเข้าเตาอบนะคะ ประมาณกี่นาทีคะป้า
นี่นะคะ เราก็จะโรยหน้าด้วยชีสมอสซาเรลล่าชีสนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าเตาอบกันนะคะ เพื่อความสวยงามนะ เดี๋ยวเราใส่ผงปาปริก้าเข้าไปด้วยนะคะ ผงพระเจ้า เยอะไปหรือเปล่า โอเคค่ะ น่ากินมาก นะคะเราจะเอา
ห้าถึงสิบห้านาที
เข้าเตาอบนะคะ ใช้ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบ เวลาประมาณ อ่า ห้าถึงสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราดู ดูที่มอสซาเรลล่าชีสละลายนะคะ หมุนไปที่ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ใช้เวลาสัก ใส่สิบนาทีไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เราอบไปประมาณ สิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ใกล้จะตึงแล้ว ใช้ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อ่า
เออ
โอเค
ว่านะเตรียมตัวกินได้เตรียมแต่
อ่า ของโปรดของลูกสาวเลยนะคะ
แต่ก็บอกแม่ทำหมดแล้วแม่ทำให้กินได้
เดี๋ยวเรามาดูกัน
น่ากินมากเลย มาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเรียกคนชิมมาชิมก่อนนะคะ ขอถ่ายรูปหน่อยน่ากินมาก
อ่า ตอนนี้คนเทสพร้อมแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดีกว่า
อ่าเรามา อ่า ลองชิมเลย ตักเลย
อันนี้นะคะ
มันยืด โอ้โห ว่าอย่ายืดสูงสิคะ
อุ้ย เป่าก่อนเป่าก่อน เพิ่งออกมาจากเตาอบก็เลยร้อนนิด
เป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงมั่ง
อืมอร่อยมาก
อืม ไหนหนูลองจ้วงที่เป็นผักดิ
อืม ผักอะถ้าเกิดว่ามันโดนแบบนี้คือมันจะหวานนะทุกคน
ไหนไหนขอดูหน่อย
อืม
อ่า ว้าว เป่าเป่าเป่า รสชาติเป็นไง
ครับ
อ่ะ ค่อยๆ นี่นะคะทำ อ่ะค่อยๆตัก
อืม
หือนี่คืออะไร
คือเวลามันอยู่ในชีสอะคือรสชาติมันเปลี่ยนไปจากผักที่เราไม่ชอบคือเราชอบขึ้นมาได้เลยนะคะ
อ๋อ อ่ะ ค่อยๆค่อยๆตักมา เอาตัก ตักผักด้วยสิลูก
โอ้โห
ช้าๆ อืม โอ้ วันนั้นเราไปกินกันเท่าไหร่ เกือบร้อยกว่าบาทเนาะ แค่นี้เนาะ
ใช่
เราก็เลยทำเองซะเลย
ไม่ร้อน
โอเค ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อยากกิน ขนมอ่ะ